ให้เพราะว่า รายการมื้อนี้บ่ได้มาประสานงาน กับเพิ่นกับปล่อยต่างคนต่างทำหน้าที่ไป ก็ทั้งพ่อเยตาก็เป็นตัวแทนของมันปู่คำเพียงเนาะ ไม่ใช่เล็กมากปะไม่ใช่ล่ำ พี่น้องเราทานละเจ้าเอาแท่นก็ได้ให้ก็ได้ อาม่าไม่ได้มา เอาอันนี้ก็ อาจารย์ปณิก็จะเรื่องเอาใช้ปัญญาเอาทุกคนเต็มใจมาแล้วพี่น้องทางมุกดาหารมุกนั่นละ มันอันนี้ก่อนไปถือไม้ไปได้บัตรเปิดใช้ก็ได้ดิ โอ้บาบามงคลชัยวัฒนธรรม ก็มา นี่ละพี่น้องป้องปลายฮันเลือเทียนะท่าน ลูกศิษย์ลูกหาข่อยก็มาแต่ไกลมีทุกคนรู้จักข่อยเบิดละแต่ว่าทาง โฆษกอาจสิบ่ได้รู้จักกับสิ่งตาแต่ไทยเจ้าของก็มีก็